ที่มีหน้าที่และมีส่วนเกี่ยวข้องในการป้องกันและแก้ไขปัญหา
เชิญ
อุบัติเหตุกู้ภัยก็ได้ ให้การช่วยเหลือและก็การนำส่งต่อ และการเรียนรู้และทำความเข้าใจด้วยกันในวันนี้มีลูก
ทางทางกันทางบอกในตาตัวตอนเลี้ยงเป็นทางทางไทยกำเนิดไทยเป็น ห่วงใยประสบภัยเหลือเกินไทย เป็นคำว่าทรงพระเจริญ
เปิดโครงการรักรักร่วมใจเพื่อถนนปลอดภัยของไทบำเหน็จประจำปี
ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการราชรักร่วม
ในเรื่องของการสร้างตระหนักการเรียนรู้ไปยังน้องๆนักศึกษา นักเรียนนักศึกษา ภาพมุมกว้างน่าจะได้นะครับ ขอความอนุเคราะห์ ท่านได้เปิดมาด้วยการพาหนะของ สมาชิกบ้านท่านงานชุมชนบ้านชวน นะครับก็คุณแม่กำนันนะครับทุกๆหมู่บ้าน อุบัติเหตุของพวกเราจะลดน้อยถอยลงไป นะครับเรียนเชิญทุกท่านครับท่านได้ให้ความตระหนักเรื่องของความปลอดภัยเพราะเรารู้ดีว่าขนส่งจังหวัดสำนักงานขนส่งจังหวัดชัยภูมิ
รูดเลยครับรูดเลย
สาขาอำเภอบำเหน็จณรงค์และในการที่กอง ในการจัดเตรียมสถานที่ใน
นี่เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงใช่ไหม
ครับเป็นเรื่องสะท้อนแสงครับ
อืมเราเอามาติดเพื่อ
เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนครับใช้สำหรับผู้ขับขี่
ครับสำหรับ
รถทางการเกษตรครับในเวลากลางคืนครับผม
ครับกิจกิจกิจกรรมนี้ถือว่าช่วยชาวบ้านได้
ถือว่าช่วยชาวบ้านได้เยอะมากเลยครับเป็นประโยชน์กับผู้ที่ใช้ถนนครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณโครงการดี
นกแบบ เป็นไงบ้างเพราะถ้าเราติดแล้วมันจะช่วยอะไรเราได้บ้าง อืมกลางคืนเวลานั้นเมื่อไฟไม่ติดก็ยังจะสามารถช่วยสะท้อนแสงเราได้ใช่ไหม ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
อยากให้ทำเรื่อยๆ
ค่ะ
อืมครับ
ให้ความร่วมมือเรื่อยๆแบบสะดวกดีไปไหนก็ค่ำกลางคืนนะคะ
อ่าเผื่อรถเราไฟเสียไฟดับก็ยังมีสติกเกอร์ได้มองเห็นใช่ไหม
ค่ะ
อืมครับ
อยากคุยอะไรบ้างจาก
โสพลสุวรรณรัตน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิที่มีความห่วงใยในเรื่องการใช้ถนนและก็โครงการถนนปลอดภัย ในพื้นที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ เป็นพื้นที่ที่เป็นเกษตรอุตสาหกรรมที่มีโรงงานอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะโรงงานน้ำตาลโรงงานแป้งระดับอาเซียนถึงสามโรงนะครับแล้วก็ประกอบด้วยในพื้นที่ยังมีรถพ่วงรถอีแตนรถการเกษตรจำนวนมาก ซึ่งได้ก่ออุบัติเหตุให้ความสูญเสียให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และโดยเฉพาะเหตุการณ์เมื่อ ที่อำเภอหนองบัวโคกตำบลหนองบัวโคกอำเภอจตุรัสชัยภูมินะครับ ที่ทำให้มีการรถอุบัติเหตุจากรถอีแตนสูญเสียชีวิตถึงห้าราย พวกเราชาวอำเภอบำเหน็จนรงค์นะครับ ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันจัดโครงการถนนปลอดภัยเพื่อไทยบำเหน็จประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างการรับรู้และตระหนัก แล้วก็ติด ไฟท้ายสว่างทางปลอดภัยให้กับรถอีแตนในพื้นที่ แล้วก็รถพ่วงตลอดจน เสวนานะครับ